ศิริอรุณแคร์ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพและการดูแลผู้สูงอายุ บริการดูแลผู้อยู่ในระยะพักฟื้น และผู้สูงอายุเน้นให้บริการด้านสุขภาพแบบองค์รวมทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เปิดบริการแล้วที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นายแพทย์สมชาวตันเทิดธรรม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอ็น ซี Housing จำกัดมหาชน และคณะกรรมการผู้จัดการบริษัทศิริอรุณเวลเนสจำกัด ให้เกียรติเป็นประธานเปิดอาคารศิริอรุณแคร์ สาขาอุบลราชธานีตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบห้า ถนนบุรพาใน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น ซี Housing จำกัดมหาชนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมแสดงความยินดีและอวยพร ให้ศิริอรุณแคร์ สาขาอุบลราชธานีประสบความสำเร็จตามปณิธานที่ตั้งไว้ มีความเจริญรุ่งเรืองและเป็นที่พึ่งของสังคมต่อไป ดร.จุไรรัตน์ศรีสิริ รองกรรมการผู้จัดการสุขภาพบริษัทศิริอรุณเวลเนสจำกัด กล่าวว่าสำหรับการเปิดบริการอรุณแคร์สาขาอุบลราชธานี เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบันมีความรีบเร่งในการใช้ชีวิตเกือบทุกด้าน ส่งผลถึงคุณภาพชีวิตของทุกวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่มีความเปราะบางทางด้านสุขภาพ ได้แก่ผู้ป่วยเด็กและผู้สูงอายุ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการดูแลมากเป็นพิเศษบริษัทศิริอรุณเวลเนสจำกัด ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว และมีความพร้อมในการดูแล และฟื้นฟูสุขภาพในระยะเปลี่ยนผ่านจากโรงพยาบาลสู่บ้าน เพื่อให้ครอบครัวมีระยะเวลาในการเตรียมความพร้อมเพื่อดูแลต่อที่บ้าน ปัจจุบันศิริอรุณเวลเนสมี สาม สาขา คือศิริอรุณแคร์กรุงเทพมหานคร ศิริอรุณแคร์สาขาอุบลราชธานี และศิริอรุณเวลเนสเซ็นเตอร์กรุงเทพมหานคร ศิริอรุณแคร์สาขาอุบลราชธานีมีระบบบริการสุขภาพที่ทันสมัย ตัวอาคารออกแบบโดยหลักอารยสถาปัตย์ พื้นที่ใช้งาน หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตร สถานที่กว้างขวาง มีความสะดวกสบาย มีสระวารีบำบัด เหมาะแก่การฟื้นฟูสุขภาพ ดูแลโดยทีมสหสาขาวิชาชีพ อาทิแพทย์พยาบาล นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด และพนักงานผู้ช่วยทางการพยาบาล ซึ่งผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติทุกคน สำหรับศิริอรุณแคร์เกิดจากความร่วมมือระหว่างบริษัท เอ็น ซี Housing จำกัดมหาชน หรือ เอ็น ซี Group ผู้เชี่ยวชาญในด้านอสังหาริมทรัพย์ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ในด้านของคุณภาพมาตรฐานกว่า ยี่สิบห้า ปี และ The Care and Health Group ที่มีประสบการณ์ด้านการฝึกอบรมบุคลากรทางด้านสุขภาพ ที่มีคุณภาพและมาตรฐานตลอดจนประสบการณ์ในสายธุรกิจการพยาบาล ฟื้นฟูสุขภาพดูแลผู้สูงอายุและทุกช่วงวัย เราจึงมีความเชื่อมั่นในการให้บริการฟื้นฟูสุขภาพ และดูแลผู้สูงอายุด้วยการดูแลเอาใจใส่ที่มีคุณภาพและมาตรฐาน โดยมีการให้บริการทั้งในรูปแบบการพักอาศัยระยะสั้น และการพักอาศัยระยะยาว ศิริอรุณแคร์คือศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพและการดูแลผู้สูงอายุ บริการดูแลผู้อยู่ในระยะพักฟื้นและผู้สูงอายุ เน้นให้บริการด้านสุขภาพแบบองค์รวมทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โดยการวางแผนการดูแลให้เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการ และสถานะสุขภาพเฉพาะราย